สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้เรามาพบกับบ้านสวนสานฝันนะครับ เราจะพามาดูผักสลัดของเรานะครับ ที่ทำการปลูกไว้เพื่อบริโภคแล้วก็จำหน่ายนะครับ ซึ่งรูปแบบในการปลูกของเรานะครับ เราก็จะปลูกแบบ ออร์แกนิกนะครับ ก็คือปลูกกับดิน โดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี นะครับ แล้วก็ไม่มีการฉีดพ่น สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงใดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นผลการทดลองปลูกนะครับ ในรอบที่2นะครับ หลังจากที่ทดลองปลูกไปแล้ว รุ่นหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าให้ผลผลิตเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ ในรอบนี้เราจะทำการปลูก ผักสลัดทั้งหมดนะครับ 14 ชนิดด้วยกันนะครับ ในพืชตระกูลสลัดทั้งหมด ที่ ได้รับความนิยมนะครับ ซึ่งจำนวนผักสลัดเนี่ยก็มีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าจำนวน 14 ชนิดที่เราคัดเลือกมาเนี่ยถือว่าเป็น ชนิดที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยม สำหรับผู้บริโภคนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับเราปลูกด้วยระบบ อินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะ ให้ตรวจสอบได้นะครับว่าของเรา ปลอดสารพิษ 100% นะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ทำการพรวนดิน ซึ่ง ที่เห็นอยู่นะครับ ก็ทำการปลูกมา วันนี้นะครับ ครบ 10 วันนะครับ นับจากวันที่ปลูกนะครับ ก็ได้ 10 วัน ถ้านับจากวันที่เพาะเมล็ดก็ได้ 20 วันนะครับ เพราะฉะนั้น อีก 25 วันนะครับ เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ การเจริญเติบโตนะครับ เท่าที่เห็นก็ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับ เหตุที่ผักสามารถเจริญงอกงามได้ดีก็เนื่องจากว่าเรามีการ เตรียมในเรื่องของดินนะครับ ซึ่งดินที่เรานำมาปลูกนะครับ เราจะมีการปรุงแต่งในเรื่องของธาตุอาหารให้กับดินก่อนนะครับ ดินที่ดีนะครับ คุณสมบัติของดินที่ดีจะต้องมี อากาศ 25% น้ำหรือความชื้นนะครับ 25% นะครับ ธาตุอาหาร 45 แล้วก็อินทรีย์วัตถุอีก 5% นะครับ รวมเป็น 100% เพราะฉะนั้นสูตรที่บ้านสวนสานฝันใช้นะครับ ในการปรับปรุงบำรุงดินของเราก็คือจะเป็นสูตร 3111 นะครับ 3 ก็คือ แกลบดิบ หรือขี้ลีบนะครับ 3 ส่วน แกบดำ1ส่วน ดินนะครับหน้าดินทั่วๆไปในพื้นที่นะครับ1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักอีก1ส่วนนะครับทำการคลุกเคล้าผสมกันนะครับแล้วก็ รดน้ำให้เกิดความชุ่มชื้นประมาณสัก 60% นะครับเสร็จแล้วก็กองหมักไว้ จนกว่า กองดินจะเย็นลงหรือมีสัตว์เข้ามาอยู่นะครับ เป็นพวกตัวด้วง หรือว่าแมลงแกบพวกกิ้งกือเข้ามาอยู่แสดงว่าดินของเราก็สามารถที่จะ นำมาเพาะปลูกได้นะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับ เราก็ ทำการปรุงดินเสร็จแล้วเอามาปลูกก็เห็นประสิทธิภาพของดินนะครับมี ความสมบูรณ์นะครับทำให้พืชผักของเราเจริญงอกงามอันนี้เพิ่งเป็นการใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับหลังจากที่ลงแปลงมาได้10วันนะครับ ก็ คิดว่า ครบกำหนดอายุ45วันก็จะสามารถตัดและก็จำหน่ายได้นะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเราจะพาไปดู ผัก ที่ปลูกบนแปลงยกพื้นนะครับอันนี้เราปลูกกับ แปลงที่อยู่บนพื้นดินนะครับ มีอีกส่วนหนึ่งเราทดลองในการยกพื้นแปลงขึ้นมาประมาณ70เซนติเมตรนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะครับไม่ต้องมาก้มๆเงยๆแล้ว เกิดความสะดวกสบายนะครับแต่ว่ามันมีต้นทุนในเรื่องของโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า โครงสร้างของแปลงเป็นยังไงแล้วก็ต้นทุนในการผลิตเท่าไหร่นะครับ มันจะสามารถคุ้มทุนหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำการพรวนดินแล้วก็รดน้ำนะครับ สวัสดีครับ